ลักษณะของหยุดเผาเรารับซื้อเนี่ยจะเป็นลักษณะของการลดการปลดปล่อยครับ พี่ควบคุมไม่ให้มัน ถูกเผาเลย แล้วก็พิสูจน์ได้ว่ามันไม่ถูกเผาจริงๆ เข้าไปในพื้นที่ก็โอ้ เขตพื้นที่ชุมชนที่อยู่รอบๆสวนป่านะครับทั้ง 12 pinpoint นั้นเนี่ยก็ ผมคิดว่าเขาก็มีความสุขแล้วก็มีสภาพอากาศการใช้ชีวิตนะครับตรงนั้นได้ดีเพราะอะไร นะฮะเพราะว่าเขามีอากาศที่ดี นะฮะ PM 2.5 สร้างอากาศที่ไม่รู้อึดอัดนะครับเนาะแต่พอเข้าไปในเขตที่มีการปลูกต้นไม้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไปเจอ green area คุณจะไปเจออากาศที่มันชุ่มปอดนะครับสามารถที่จะ สร้างสุขภาพร่างกายลมหายใจที่ดีเกิดขึ้นมาได้เพราะจริงเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราใช้เวลานานมากนะฮะนานมากมากแล้วเฮ้ยพอเราปลูกเราได้ไม้เสร็จไม้พอออกจากพื้นที่ ไม่มีผลตอบแทนอื่นแล้ว เรารู้เขาเรียกว่าในเชิงนามธรรมว่าเฮ้ยต้นไม้ทำให้เราสดชื่น แต่ ก็แล้วไงล่ะ ถูกไหม มันไม่เป็นนามมันไม่เป็นรูปธรรมอะเนาะคาร์บอนเครดิตนี่แหละ ผมยืนยันว่าถ้าพื้นที่มีคุณสมบัติมีกระบวนการวิธีการในการลดการปลดปล่อยหรือดูดซับเข้ามาเนี่ยมีต้นไม้นะฮะถ้าดูดซับก็ต้องมีต้นไม้ว่ากันตรงๆเรามีตรงเนี้ยเรามีพื้นฐานข้อมูลแบบนี้ครับการซื้อขายคาร์บอนเครดิตหรือการได้มาซึ่งคาร์บอนเครดิตทำได้จริง 100% ครับ ชื่อณรงค์ชัยนามสกุลชลภาพครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายธุรกิจคาร์บอนครับจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ขอให้มีต้นไม้ไว้ก่อนครับตอนนี้หาต้นไม้ยาก ต้องขอนำเรียนนะครับผมไม่ใช่คนจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นเขยเชียงใหม่แล้วก็ขออนุญาตนะครับเป็นส่วนหนึ่งในคนเชียงใหม่ในฐานะของเป็นนักท่องเที่ยวผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความรู้สึกยินดีที่ จังหวัดเชียงใหม่เองนะครับตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันผมก็ยังมั่นใจว่ายังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลก เราได้เห็นสภาพความเป็นวัฒนธรรมการมีแหล่งท่องเที่ยวทั้งธรรมชาตินะครับเชิงเมืองเชิงศิลปะและคิดว่าจะเป็นการเชิดหน้าชูตาและก็เป็นอะไรสิ่งที่ชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ ได้พยายามรณรงค์แล้วก็ปฏิบัติให้สิ่งเหล่านี้คงอยู่ตลอดไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเองก็รู้สึก จริงๆแล้วผมเป็นคนประจวบนะฮะประจวบคีรีขันธ์นะครับก็รู้สึกว่าอยากให้มีบรรยากาศ แบบนี้นะฮะเช่นเดียวกับที่จังหวัดที่ผมมีอยู่เหมือนกัน จริงๆจังหวัดประจวบก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับของการท่องเที่ยวซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะได้ไปเช่นเดียวกันนะฮะเจอลมนะครับเจอลมทะเลนะครับหน้าร้อนก็จะเขาเรียกว่าบรรยากาศเหมือนกับโซนประมาณว่าถ้ามาทาง อากาศเย็นใช่ไหมฮะก็ต้องมาทางภาคเหนือนะครับพอร้อนๆหน่อย ก็ลงทางใต้ไปเล่นน้ำนะครับจังหวัดประจวบก็จะได้รับโอกาสเช่นนั้นเรื่องของ PM 2.5 นะครับทุกจังหวัดจังหวัดประจวบก็ ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเป็นผลพวงจากการพัฒนาพื้นที่นะครับในเรื่องของเชิงการใช้พลังงานนะครับอะไรก็เป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งเราก็รับทราบกันอยู่ก็ต้องแลกกันนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณากันต่อว่า แล้วโอเคเมื่อมีการพัฒนาพื้นที่มีการปลดปล่อยพลังงานมีการใช้พลังงานมีการ PM 2.5 เกิดขึ้นจุดสมดุลอยู่ตรงไหนนะครับ
สมดุลและยั่งยืน นี่คือสิ่งที่ มวลประชาชาวเชียงใหม่ จะต้องเดินไปครับ วันนี้ผมภูมิใจและปิติมากที่ท่านผู้ว่าได้กรุณามอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าเข้ามาร่วมแสดงจุดยืนที่ชัดเจนร่วมกับพวกเรานี่จะเป็นครั้งแรกที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลกด้วยว่าเป็นการร่วมมือระหว่างรัฐเอกชนอย่างมั่นคงและเหนียวแน่น ทราบว่ามีหลายมหาลัยที่เข้ามาร่วมในวันนี้ด้วยคือทุกองค์กรทุกภาคส่วน ต้องลงมาช่วยเรื่องนี้ครับเรา นิ่งเฉยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวมันมีสองคำที่ผมอยากจะฝากให้พวกเรา เอาไป คิดและทำต่อ และนี่จะเป็นสิ่งที่เกิดผลกับคนทั้งประเทศกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทั้งประเทศเพราะศาลจะมีประโยชน์จะมีคำสองคำที่เป็นไฮไลท์มากเลย คำที่หนึ่ง precautionary principle หลักการระวังไว้ก่อน สอง preventive principle หลักการป้องกันล่วงหน้า มันจะมีขั้นที่คือพูดง่ายขั้นบังคับคดี ขั้นตอนการปฏิบัติตามคำพิพากษา แน่นอนเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายและเป็นนโยบายระดับสูงถึงสูงลิ่วเลย
พวกเราหรือมนุษย์เนี่ยที่เป็นทั้งเป็นผู้สร้างและก็ผู้รับนะครับสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็สามารถส่งต่อประสบการณ์เหล่านี้ให้กับ รุ่นถัดๆไปได้นะครับไม่ต้องให้เขามาเดือดร้อนมากกว่าเรานะครับโดยคอนเซปต์มันก็คือประมาณนี้ในส่วนขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เองนะครับ ผมก็ในฐานะของผู้รับผิดชอบในเรื่องของกระบวนการจัดการบริหารคาร์บอนเครดิตขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับป่าไม้ก็จะมีผลประโยชน์นะครับทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะฮะ นะครับทางตรงที่เห็นได้ชัดก็คือทางตรงที่เกิดจากการใช้ประโยชน์ ของต้นไม้โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไม้นะฮะไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนเครดิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเพื่อการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับอันนั้นเป็นผลประโยชน์โดยตรงนะครับถัดมาก็จะเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมนะครับซึ่งผลประโยชน์ทางอ้อมก็คือจะเป็นเรื่องสิ่งที่สร้างความ เพลิดเพลินใจนะครับที่มีป่าไม้แบบนี้นะครับซึ่งองค์ประกอบเหล่านี้นะครับ มันสามารถจำแนกออกได้เป็นผลประโยชน์ทั้ง 3 ด้านด้วยกันนะครับผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านสังคมและก็ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ผลประโยชน์ทางด้านสังคมก็คือเป็นการสร้างงานนะครับสร้างความมั่นคงนะครับให้แก่ชุมชนนะครับที่อยู่โดยรอบสวนป่าหรืออยู่ในพื้นที่สวนป่านะครับ สามารถเป็นแหล่งเก็บหาอาหารนะครับหรือสิ่งจำเป็นนะครับปัจจัย 4 ของชุมชนได้นะครับแล้วก็ในเรื่องทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือสร้างอากาศที่ดีนะครับสร้างสมดุลนิเวศนะครับในบริเวณพื้นที่และบริเวณโดยรอบครับ คาร์บอนเครดิตก็เป็นส่วนหนึ่งในผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นจากการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน ตรงนี้คาร์บอนเครดิตมันเป็นโบนัสทำงานมาทั้งปีก็ได้เงินเดือนทั้งปีแล้วก็ได้โบนัส 24 เดือนมันคืออะไร มันคือโอกาส ปัจจุบันมันคือโอกาสนะฮะโอกาสที่คิดว่ามันสามารถที่จะมาสนับสนุน support ในกิจการการดำเนินงานในทุกกิจการที่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งการปลดปล่อยและการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะอะไรเพราะมันเกิด ผลตอบแทนที่เป็นในเรื่องของคาร์บอนเครดิตที่สามารถย้อนกลับมา support ในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมก็คือตัวตนของเราเนี่ยสิ่งที่เราอยู่ใกล้ๆได้ ในส่วนขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีพื้นที่สวนป่าในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ 12 สวนป่านะครับพื้นที่รวมก็ประมาณ 70,000 ไร่ นะครับกระจายอยู่ในทุกอำเภอนะครับในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นพื้นที่ไม่ถึง 1% นะครับของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ก็เรียกชายขอบนะฮะไม่ได้อยู่ติดเมืองเท่าไหร่ชายขอบที่อยู่ติดกับพื้นที่อนุรักษ์ของกรมอุทยานแห่งชาติด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับก็อยู่นั้นนะฮะแล้วเราก็มีการประเมินแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับจากการประเมินคร่าวๆนะครับก็มีในแต่ละปีเนี่ยเราสามารถที่จะดูดซับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะจากต้นไม้นี่แหละครับจากต้นไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100,000 ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าเท่านั้นเองก็ไม่รู้ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนในเรื่องของ PM 2.5 แล้วก็เมื่อตีมาเป็นก๊าซเรือนกระจกมีอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับแต่เราก็คาดหวังว่าในพื้นที่สวนป่า ของอป.โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับ PM 2.5 ต้นไม้ก็สามารถที่จะดูดซับนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการ PM 2.5 มาได้ไม่มากก็น้อย ไม้ไผ่จะเป็นไม้โตเร็วแต่ปริมาณการกักเก็บสูงมาก เทียบกับไม้ยืนต้นอื่นๆนะฮะ รู้สึกจะไม้โตเร็วตอนนี้เยอะที่สุดก็คือกระถินเทพา ไผ่รู้สึกจะเยอะกว่าคาร์บอนไดออกไซด์สูงมากครับ ถ้าตีเป็น tree จริงๆมันไม่ใช่ tree นะครับเนาะมันเป็นสปีชีส์ของไม้ประเภทหนึ่งมันไม่มีแก่นนะฮะตอนนี้เขายอมรับแล้วว่ามันมีคุณสมบัติในการกักเก็บ เพราะว่าโดยโครงสร้างของไฟเบอร์ของมันเนี่ยลำต้นของมันนะครับเปลือกนอกของมันโอ้มันสูงมากเพราะมันโตไวทางการป่าไม้เขาเรียกพืชเบิกนำพวกนี้เขามีคุณสมบัติที่เจริญเติบโตได้ไวแล้วก็ปกคลุมพื้นที่ได้ไวเขามีเขาเรียกสมการในการตรวจวัดการแปลงค่าเป็นกักเก็บคาร์บอน ไซโลข้าวโพดอะไรพวกนี้นะฮะส่วนนั้นก็สามารถเข้ามาเคลมคาร์บอนเครดิตได้นะฮะ คือถ้าแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าการดำเนินกิจกรรมปัจจุบันผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะ ถ้า เราเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะมีตอซังอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยโดยปกติเขาเรียกธรรมชาติเมืองไทยครับพวกนี้จะเป็นเชื้อเพลิงมันจะถูกเผาแล้วก็ปลดปล่อยแต่ถ้าจะเข้าโครงการคาร์บอนเครดิตเนี่ยครับพี่ก็ไปเซตเลยว่าต่อไปเนี่ยพวกซังข้าวโพดพวกนี้ครับมันจะไม่ถูกเผาพอเก็บหมดอย่างนั้นนะครับมันก็ต้องวัดปริมาณว่า ปริมาณซังข้าวโพดตรงนั้นเนี่ยมันมีปริมาณน้ำหนักเป็นเท่าไหร่ต่อปี ปริมาณน้ำหนักของที่ไม่ถูกเผาตรงนั้นนะครับจะถูกเคลมกลับมาเป็นปริมาณคาร์บอนเครดิตที่เกิดจากกิจกรรมของพี่ protect มันอะ ไม่ให้มันถูกเผา เขาเรียกว่าคาร์บอนเครดิตที่เกิดจากการลดการปลดปล่อยจากกิจกรรมปกติยกตัวอย่างเช่นถ้าซังข้าวโพดของพี่เนี่ยปีหนึ่งถ้าตามปกติเลยนะฮะในพื้นที่ที่พี่ดูแลอยู่เนี่ย ปีหนึ่ง100 ตันสมมตินะฮะ100 ตันถูกปล่อยเผาไปเนี่ย นะฮะประมาณ100 ตัน พี่ควบคุมไม่ให้มัน ถูกเผาเลยแล้วก็พิสูจน์ได้ว่ามันไม่ถูกเผาจริงๆเข้ามาในพื้นที่ก็โอ้ ซังอะไรมันยังหรือถูกโม้ออกจากพื้นที่ไม่ถูกเผาไปนะครับพิสูจน์ตรงนี้ได้พี่ก็จะได้รับคาร์บอนเครดิต100 ตันบ้านเราก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็สามารถซื้อขายได้จริงเพราะฉะนั้นโดยขั้นตอนแบบนี้ครับมันก็จะต้องมี1มีฐานของคาร์บอนการปลดปล่อยไว้ก่อน มีรายงานออกมาแล้วก็มีคนรับรอง โดยเขาเรียกหน่วยรับรองของอบก.แล้วก็พอทำไปสักระยะหนึ่งสมมติยกตัวอย่าง ปีหนึ่งแล้วมาตรวจพิสูจน์กันใหม่ เราจะมีแผน protect ไม่ให้มันถูกเผาตรวจวัดอีกทีหนึ่งแล้วมาดูว่าโอเคปริมาณคาร์บอนเครดิตในอีกปีหนึ่งเนี่ย มันถูก protect ไว้จริงๆหรือเปล่าไม่ได้ถูกปลดปล่อยจริงหรือเปล่าแล้วก็มาลบกันคาร์บอนเครดิตคือส่วนต่างของปริมาณคาร์บอน ใน2ช่วงเวลา เพราะว่าตอนนี้อย่างบ้านเราก็ถือเป็นภาคสมัครใจแต่ว่าเพียงแต่ว่าเงื่อนไขของ ทีเวอร์เนี่ย เขาเรียก demand supply เนาะอย่างต่างประเทศบางทีเขา ทีเวอร์คืออะไรหรือบางทีเขา ไม่แน่ใจเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ซื้อคาร์บอนเครดิตทีเวอร์ของเราก็ได้แต่ถ้ามันมีการโปรโมทแล้วก็สร้างการยอมรับในผู้ซื้อได้เนี่ย demand เกิดก็ เขาก็สามารถซื้อได้เราไม่ได้บล็อก มันก็มีเรื่องการตลาดอยู่ แต่ถ้าเทียบกับต้นทุนแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยผมประเมินคร่าวๆเนาะ คือเราปลูกต้นไม้ตามปกติอยู่แล้วนะฮะเราไม่ได้ปลูกเพื่อคาร์บอนเนาะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือค่าใช้จ่ายในการสำรวจจัดทำเล่มรายงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรับรองในแต่ละครั้งพวกนี้ครับเปรียบเทียบกับค่าตอบแทนเนี่ยผมพูดถึง area ไม่น้อยกว่า 1,000 ไร่นะฮะพื้นที่เนี่ย 300% นะฮะค่า IRR คิดที่ประมาณ100 บาทนะฮะต่อตัน ตอนนี้มันเปิดมาแล้วไงฮะตลาดก็รองรับแล้วตอนนี้เอาอย่างล่าสุดของอปเนี่ยประกาศครั้งล่าสุดมี7บริษัทนะฮะ เข้ามาประมูลแข่งกันผมใช้ระบบประมูลนะฮะแต่ว่าการประมูลก็อย่างว่าแหละครับมันก็คือปริมาณมันเยอะนึกว่าครับถ้าปริมาณมันเยอะเนี่ยมูลค่า ผมเคยเห็น ราคาของคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้นะฮะมีตั้งแต่50 บาทถึง 1,700 บาท และโอกาสในอนาคตปัจจุบันเนี่ยข้อมูลของทาง EU นะฮะเขาออกมาตรการสินค้าที่เข้าประเทศเขานะฮะ เขาเรียกมาตรการ CBAM สินค้าที่เข้าประเทศเขาเนี่ยจะต้องเป็น Carbon Neutrality จะต้องมีการประกาศแล้วก็รับรองว่ามีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ปลดปล่อยแล้วก็ดูดซับเนี่ยต้องเป็นกลางนะฮะต้องเป็นศูนย์ต้องประกาศตัวเองว่าโอเคสมมติเป็นสินค้าอุตสาหกรรมใช่ไหมครับคุณมีแต่ตัวเลขการปลดปล่อยตรงนั้นแหละตัวเลขการปลดปล่อยมันก็ต้องไปเอาใบรับรองในเรื่องของการซื้อกลับเข้ามาเพื่อปิด ชดเชยตัวนี้แล้วทางยุโรปเขาใช้วิธีการเขาเรียกว่าตั้งกำแพงภาษีคาร์บอนเครดิตนี่แหละ ถ้าอยู่มามีคาร์บอนเครดิตสมมุติว่า1ตันเนี่ยก็ คุณต้องจ่ายภาษี 1,000 บาทประมาณนี้ทีนี้ก็เลยอยู่ที่ว่าเราจะมี asset เนาะเรื่องทรัพย์สินในเรื่องของต้นไม้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เข้าสู่กระบวนการ ให้เป็น บัญชีคาร์บอนเครดิตให้ได้แค่นั้นเอง กระบวนการทำงานของอปจะมีอยู่2ประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ PM 2.5 นะครับ1นะครับในทางทฤษฎีแล้วนะครับในเรื่องของไฟป่านะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของ PM 2.5 นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาเนี่ย3ปัจจัยนะฮะ1อากาศ ใช่ไหมฮะ2ไฟ fire ไฟ 3เชื้อเพลิง 3ตัวเนี่ยถ้าตัดตัวใดตัวหนึ่งไป วงจรไฟเกิดไหมไม่มีทาง 100% ไม่มีครับมีแต่ไฟกับอากาศ เหมือนจุดไม้ขีดนะครับถ้ามีแต่ประกายไฟนะแป๊บหาย ไม่มีเชื้อไม่มีก้านไม้ขีดไม่มีเชื้อนะฮะไปต่อไม่ได้นะฮะนี่นะครับหลังจากที่เราทราบหลักเกณฑ์นี้ในพื้นที่สวนป่าอปนะครับกว่า75 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนการจัดการสวนป่าคิดว่าชาวเชียงใหม่ก็ทราบว่าในการปลูกต้นไม้การปลูกสร้างสวนป่าเนี่ยมันมีในเรื่องของการใช้ไฟในการเตรียมพื้นที่ไฟในการ ทำลายวัชพืชนะครับเพราะวัชพืชก็เป็นตัวขัดขวางเนาะการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ แต่เมื่อมาถึงในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยเฮ้ยเราจะใช้วิธีการ จัดการไฟแบบปกติ คือใช้ไฟในการเตรียมพื้นที่ใช้ไฟในการเตรียมแปลงหรือกำจัดวัชพืชปกติเนี่ยไม่ได้แล้ว ใช่ไหมฮะเราจะต้องเป็นพระเอกอย่างเดียว นะครับเราจะต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวแต่ด้วยเงื่อนไขที่บอกนะครับว่าถึงแม้เราจะจัดการป้องกันยังไงเนี่ยในเขตพื้นที่สวนป่าขององค์การสาไม้นะครับ หลายๆท่านที่ประสงค์ดีนะครับก็ช่วยจัดการให้ก็ไฟก็สามารถที่จะลงในทุกจุดของในพื้นที่สวนป่าเพราะฉะนั้นโดยวิธีการที่อปจะต้องตัดสินใจก็คือลดความเสียหายหรือลดปริมาณเชื้อไฟที่เกิดในพื้นที่ของเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดสร้างแนวป้องกันไฟขึ้นมานะครับโดยวิธีกลนะครับแน่นอนว่าการใช้รถไถใช้แรงงานคนมันก็มีการปลดปล่อย ก๊าซเรือนกระจกออกมาเช่นเดียวกันแต่มัน มีปริมาณที่น้อยกว่าที่เราจะให้ไฟพวกนี้มันลุกลามไปทั้งพื้นที่เพราะฉะนั้นกระบวนการสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการ ทำให้ได้ก็คือการควบคุมไฟ เพื่อให้มีปริมาณที่ส่งผลกระทบกับส่วนรวมให้น้อยที่สุด นะครับเราก็ใช้วิธีการป้องกันไฟนะครับหรือบางครั้งอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องลดเชื้อไฟในพื้นที่การใช้ไฟในการกำจัดเชื้อนะครับในช่วงเวลาที่เหมาะสม แน่นอนว่าปลายทาง ปัญหาที่เกิดขึ้น PM 2.5 มันเป็นปลายทางแล้ว ปลายทางที่พวกเราต้องอยู่แบบนี้มันจะมีวิธีการยังไงให้ปลายทางที่มีสภาพที่เรารู้สึกอึดอัดแบบนี้มัน บรรเทาลงต้นไม้ก็เป็นเครื่องจักรตัวหนึ่งที่ทรงประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่าปัจจุบันก็ยังเป็นต้นทุนที่ น้อยเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีนะครับเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น เนี่ยต้นไม้ก็ทำหน้าที่ดูดซับในตัวของต้นไม้เราเองในตัวของเขานะแล้วก็เจริญเติบโตไปนะครับอันนี้ก็เป็นบทที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ก็ได้เล็งเห็นนะครับแล้วก็สอดคล้องนโยบายของประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ลงปฏิญญาและจะดำเนินการตามในสากลที่ดำเนินการไปท้ายที่สุดนะครับกรุงโรมนะครับไม่สามารถ ที่จะสร้างเสร็จภายในวันเดียวนะครับแต่ผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่พวกเรานะครับได้สร้างแรงบันดาลใจและก็สร้างสิ่งดีๆในเรื่องของสภาพอากาศที่ดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ ชาวเชียงใหม่ต่อไปขอบคุณมากครับ